ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมเทพมารสามก๊กครับผม วันนี้ก็จะมาสุ่ม ใบรับสมัครขั้นสูงนี่ครับ รหัสละ 200 กว่าใบเนาะ มันก็ 2 รหัสก็จะ <coughs> ประมาณ 400 400 กว่า 500 ประมาณนี้แหละ ไม่เกินนี้หรอก โอเค แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งก็จะเป็นกิจกรรมที่เข้ามาใหม่นะ เป็นกิจกรรมที่ เรียกว่าเติมเอา skin ก็ได้เนี่ย เพราะว่าสายฟรีก็คงไม่มีดวงกันหรอก เช่นเคย ก็เดี๋ยวก่อนอื่นมาใส่โค้ดที่อันนี้ก่อน อันนี้สำหรับบางคนที่ยังไม่ได้ใส่นะ ใครใส่แล้วก็ไม่เป็นไร ไม่รู้ว่าใครยัง เล่นเกมนี้อยู่บ้างนะ เพราะว่า คนมันก็เริ่มหายไปแล้ว หายไป คนที่เล่นเก่าๆมาตั้งแต่เซิร์ฟเปิดวันแรกๆเหมือนของผมเนี่ยก็ เขาก็เริ่มหายทยอยขายไอดีกันทิ้งหมดแล้ว กดของฟรีก่อน โอเค มาที่ 10 ใบแรก อันนี้มี 240 นะ ไม่รู้ว่าจะได้ตัวเทพมารดีๆหรือเปล่า อันนี้ก็ถือว่าเกลือเช่นเคยนั่นแหละ ไฟอีก โอ้ นี่มา มารสุมาอี้ ก็ยังเกลืออยู่เช่นเคย โอ้ นี่มา 2 ใบเลย หลุนมาใบแรก เตียวเซียน เตียวเซียนก็หลังๆเริ่มมีประโยชน์กับทีมแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ปั้นใช้สักที ไทซูจู้เกลือ ไทซูจู้ เที่ยวก่อนออก โลซก นี่ออกไทซูจู้ โอ้ 2 ใบก็มาบ่อยๆอยู่นะ มาบ่อยอยู่ โอ้ จูล่ง ก็ได้ตัวดีอยู่ โอ้ เอียนซีได้เทพมา2ตัวเลย โอเค ไม่นับว่าใบที่เท่าไหร่ อันนี้มัน นับแค่ว่ามันเกลือไม่เกลือก็พอเนาะ นี่จะไปหาเล่นเกมพวก ไม่ใช้เน็ตละ เกมพวก เก่าๆสมัยเรายังเด็กๆนู่นนะ ไม่รู้ว่ามีใครแบบเผื่อคิดถึงอยากกลับไปเล่นอะไรพวกนี้เนาะ ตัวดีๆไม่ค่อยออกซะเลย ก็ กดไปต่อก็มันไม่ค่อยมีอะไรแล้วเกมนี้กิจกรรมมันก็ ซ้ำไปซ้ำมาเนาะ รอขึ้นโอเดมานกวนอูตัวดีอยู่ กิจกรรมมันก็ซ้ำไปซ้ำมาน่ะ มันแบบมันเปลี่ยนแค่พวกสกินตัวละครไม่ก็ ไอ พวกกิจกรรมตัวละครเข้าใหม่มันก็โอเคดีหน่อยแต่ว่า กิจกรรมมันแบบรูปแบบเดิมๆมันไม่แบบใหม่อ่ะ แล้วก็รอขึ้น13ดาวก็โอ้นานเหลือเกิน ถ้าไม่ได้เติมนะ หมาเฉียว มันนานเกินแล้วกิจกรรมไม่มีอะไรแบบเปลี่ยน แนวใหม่มีอะไรที่แบบน่าตื่นเต้นเหมือนเกม พวกอื่นๆนะ หลักๆก็จะมีแค่นี้แหละน่าจะ เปิดตัวหาอะไรพวกนี้แหละมั้ง หอคำนับฟ้าแล้วก็ใบรับสมัครขั้นสูงนี่แหละ ก็มาถึงก็100สุดท้าย ผมก็ คิดว่ามันไม่ได้แตกต่างกันนะระหว่างเก็บไว้เปิดทีเดียวแล้วก็ เปิดทุกวันทุกวันเนี่ยบางทีเปิดทุกวันมันก็แบบ ยังได้ตัวดีกว่านะ โอ้กำเหลงช่วงแรกๆนี่โคตรโหดเลย หลังๆก็เก่งเหมือนกันแต่เขานิยมไปใช้พวกตัวเทพตัวมารกันหมด มันก็เลยถูกตังโตนี่ก็แรงนะแต่เขาไม่ได้ใช้กัน โอ้ตัวเกลือๆไม่ค่อยออกเท่าไหร่ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า จะเล่นเกมอะไรอีกหรอก พวกRV Free Fire คนก็เล่นเยอะแล้วไม่อยากไปแบบ เล่นๆตามเขาอยากเล่นแบบเกมอื่นๆทั่วไปที่แบบ ที่คนไม่ค่อยเล่นกัน เพราะว่า อย่างน้อยก็จะแบบ เอาไว้เป็นทางเลือกเผื่อ มันสนุกเผื่อมันอะไรอย่างงี้จะได้ คนที่อยากเล่นเขาก็จะได้มาเล่นตามอะไรอย่างงี้เนาะมาเล่นด้วยกันอย่างงี้ แต่ก็หาไม่เจอเลยเกมที่จะแบบโอ้เตียวหุยไม่ค่อยเห็นเลย หาพวกแบบเกมดีๆที่แบบเล่นไม่ใช้เน็ตไม่ค่อยเจอนะ เจอแต่ไอเกม เหลือที่ผมลงไปนั่นแหละ แต่ก็คนก็อาจจะไม่คุ้นชินไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่ มาเข้าสู่ 20 ครั้งสุดท้าย ของรหัสนี้ ก็ถ้าถามก็มัน ก็ไม่ค่อย เกลือเท่าไหร่นะ ก็ถือว่าผมให้มา 40% นะ ก็อาจจะ เกลือมั้ง ไม่รู้ดิ โอเค รหัสนี้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปอีกรหัสหนึ่ง เข้ามาในรหัส ที่2ไปที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็มี 216 ใบ รหัสละ 200 นะ ดูทีมเต็มไหม โอ้ ทีมเต็มเลย มาเคลียร์ทีมที่เรียบร้อยแล้ว กดไป 216 ใบ โอมาก็เทพฮองตงเลย ก็ตัวดีอยู่ เห็นคนอื่น โอโกสุนมาแต่เทพเลย เห็นคนอื่นก็เคยออก ประมาณ 3-4 ใบนะ 3 ใบผมเคยออกอย่างวะ ผมยังไม่แน่ใจตั้งแต่เล่นมา 3 ใบผมเคยออกหรือยัง 2 ใบยังออกยากเลย ผมว่าโอ้รหัสนี้ดีดีเว้ย ออกแต่เทพ ออกแต่ตัวที่แบบดีๆ บางทองสุดยอด ชีซีเริ่มไปมั่วแล้ว เอาตั้งโต๊ะ มาดีอยู่ มาดีอยู่ ยังคงที่ไปได้อยู่ ฮองตงอันนี้โจ๊กโก๊กนี่ก็เก่งนะ ตีแรงอยู่ เข้าเยอะเลยทีเดียว 2 ใบไม่ออกเลยเว้ย เสี่ยวเกี้ยวนี่ก็ฮิวดี นี่ใบแรกเลย ตู 2 ใบไม่ค่อยออกนะรหัสนี้ แหงหัวตุ้นก็ดีอยู่ ตูม โอ้ทีมเต็มขอเคลียร์ทีมแป๊บนึง เหลืออีก116ใบสุดท้าย 2 ใบไม่มาเลย แต่ตัว5ดาว4 skill ก็มาอยู่นะ 5 ดาวแท้ นะ พูดถึงอันนี้มันออก3 skill เลย แรกๆมาดีนะ หลังๆเริ่มไปทางเขาละ เตียวเจียวนี่ก็เห็นคนใช้ก็ปั่นป่วนดีนะ แช่แข็งดีเหมือนกัน โอ้บนถึงมันมาเลย 2 ใบ เปิดใบแรกก่อนนี่ ENC ตัวดีอยู่ อีกตัวลกซุนก็เห็นเขาใช้ก็ ให้รูปมันดูดีนะ แต่ไม่รู้ว่าใช้จริงเป็นยังไง ผมไม่เคยใช้อะ ไทซูจู้ เหลืออีก40ใบสุดท้าย ไป ใบที่40แล้ว โอ้จูลงรหัสนี้ค่อนข้างดีนะ เล่นมาค่อนข้างดีเลยทีเดียว ตั้งแต่ต้นท้ายๆก็ยังออกดีอยู่ โหลซกเดี๋ยวมันก็ออกลกซุนต่อ เข้าทู ใบสุดท้าย10ใบสุดท้ายครับ ออกมาตัวเดียว3ใบไม่เห็นนะรหัสนี้โอ้จิวยี่ ตัวดีตัวดี โอเคก็ครบกันไปแล้ว450ใบโอเค2รหัส ก็ประมาณนี้ครับตัวก็ เหมือนเดิมครับ ดูแล้วพิจารณาดูแล้วกันว่า ระหว่าง เปิดทุกวันทุกวันเก็บไว้เปิดทีเดียวไหนมันคุ้มกว่าส่วนตัวผมนะ ผมว่าไม่แตกต่างกันนะแล้วแต่คนจะคิดนะ โอเคครับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ